สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI รายการที่จะพาคุณไปสแกนลึกทุกโอกาสในตลาดหุ้นสหรัฐ กับผม ที โอ ครับ
และมินตราค่ะ ที โอ คะ ถ้าพูดถึงหุ้นที่เป็นทางลัดสำหรับนักลงทุนที่อยากเกาะกระแสคริปโต โดยไม่อยากถือเหรียญโดยตรง ชื่อของ Coinbase COIN ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังสร้างฐานใหม่แบบนี้ หุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับมินตรา ตอนนี้ราคาหุ้น Coinbase เคลื่อนไหวอยู่แถวแถว สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้าที่เคยขึ้นไปเล่นโซนสูงกว่านี้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคามีการพักฐานลงมาพอสมควร แต่ในมุมของ เอ ไอ เรามองว่านี่คือจังหวะที่พื้นฐานเริ่มไล่ตามราคาทันแล้วครับ
ที่ว่าพื้นฐานไล่ตามทัน หมายความว่า Coinbase ไม่ได้พึ่งพาแค่ค่าธรรมเนียมการเทรดที่ผันผวนอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ Coinbase เปลี่ยนตัวเองเป็น Infrastructure ของโลกคริปโตอย่างเต็มตัว รายได้จากฝั่ง Subscription and Services เติบโตแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมจากการเป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ให้กับบรรดากองทุน Spot อี ที เอฟ ยักษ์ใหญ่ และรายได้จากการทำ Staking ที่กลายเป็นกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอมากขึ้นครับ
อ๋อ แปลว่าต่อให้รายย่อยจะเทรดน้อยลงในบางช่วง แต่ถ้าสถาบันยังถือครองคริปโตผ่าน อี ที เอฟ อยู่ Coinbase ก็ยังเก็บค่าดูแลได้เรื่อย
เป๊ะเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเครือข่าย Base ที่เป็น Layer ทู ของตัวเอง ซึ่งเริ่มสร้างรายได้จากการทำธุรกรรมบน On-Chain มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการสร้าง Ecosystem ที่ทำให้นักลงทุนสถาบัน เริ่มมอง Coinbase ว่าเป็นหุ้นโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยี ไม่ใช่หุ้นที่วิ่งตามกระแสเหรียญแบบไร้ทิศทางครับ
แต่ทีโอคะ ด้วยราคาที่แกว่งตัวอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แบบนี้ ความเสี่ยงเรื่องกฎหมายที่เคยเป็นประเด็นหนักๆ ตอนนี้เบาใจได้หรือยังคะ
ทิศทางเริ่มชัดเจนและมีความเสถียรมากขึ้นครับ ความไม่แน่นอนลดลงไปเยอะหลังมีการวางกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นในสหรัฐ แต่แน่นอนครับว่าหุ้นตัวนี้ยังมีค่าเบต้าสูง ถ้าตลาดคริปโตภาพรวมเกิดความกังวล ราคาหุ้น COIN ก็พร้อมจะลงไปทดสอบแถวแถวโซน สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้เสมอ ดังนั้นต้องวางแผนรับมือความผันผวนให้ดีครับ
สรุปคือ Coinbase ในตอนนี้เหมาะกับคนที่เชื่อในโครงสร้างพื้นฐานของโลกการเงินใหม่ และรับความผันผวนได้สูงกว่าหุ้นปกติ
ใช่ครับ ถ้าคุณมองว่าคริปโตคืออนาคต แต่ไม่อยากถือเหรียญเอง การสะสมหุ้น COIN แถวแถวๆราคาปัจจุบัน ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการกระจายพอร์ตครับ
ชัดเจนค่ะ ใครที่กำลังถือ COIN อยู่ หรือรอเข้าที่ราคาไหน คอมเมนต์มาแชร์แผนการลงทุนกันได้นะคะ
ขอบคุณมินตราครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้ากับ FinSight AI
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ